นี่ ตอนนี้ ปลาเล็กปลาน้อยกำลังมาต่อแล้วดูสิอุ้ยสนุกอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะน้องตะวัน
ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะเรามาอยู่กันที่ Untill Today Cafe อยู่ที่ถนนไทยรามัญนะคะ เขาบอกว่าข้างในเนี่ยร่มรื่นแล้วก็มีปลาที่พูดเพราะที่สุดปลาอะไรคะ
ไปกัน ปลาครับ
ปลาคราฟแล้วก็มีสปาเท้าด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลย นี่อันนี้ทางเข้านะคะ สวยมากเลยประตูมีชิงช้าให้นั่งด้วยเนี่ย
ไม่ใช่สินค้า
อะไรอะคะ แต่มันโยกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันติดเหล็ก <laughs> ไปค่ะพอเดินเข้ามาเนี่ยเราสามารถส่องกระจกดูได้ว่าเราสวยหรือยังตรงนี้ ถ้าสวยแล้วก็ไปค่ะ พอเข้ามาคือแบบร่มรื่นมากนะทุกคน เราดูเหมือนอยู่ในสวรรค์ไหมดู มีควันออกจากตรงปลา แบบอารมณ์แบบ
ตามมาทุกคน
น้องตะวันดูควันอะไรอ่ะลูก ควันอะไรควันอะไรควันอะไร
ตามมา
ไปดู ควันปลาดูควันดูควันดูควันอะไรออกมา
ควันพ่อ
นี่ปลาอะไรเนี่ยลูกปลาอะไรคะ
มา กับปลาครับ
ครับอุ้ยดูควันออกทางนี้เยอะมาก ดูดิปลาสวยมาก ดูดิเหมือนเราอยู่แบบโหแบบในสวรรค์น่ะ
ไปกัน
ส่วนมีปลานะ
ไปกัน
อันนี้ก็ทางเดินนะนี่เขาบอกต้นปรงนะรู้จักไหมต้นปรง
ไปกัน ไปกัน
ใช่ไหมต้นปรือต้นปรงอะไรทุกอย่าง เอาเฟิร์นพูดผิดเดินเข้ามาอุ้ยเราจะไปทางไหนก่อนดีคะ
จะไปตรง ทางนั้นหรือทาง
ไปแยกนี้ก่อนแล้วกันน้องตะวันบอก ก็จะมีแบบพุทธพฤกษานานาพันธุ์นะ ดู ใบบัวใบเบอร์อะไรก็มีนะ อุ้ยตะวันทุกซอยคือมีปลาอุ้ยดูเธอดู มีแบบควันมีควันนะเห็นไหมมีควันน้ำเห็นไหมมีเห็นไหมถ้าถ่ายอย่างเงี้ยโอ้โหดูสวยมากเลยอ่ะเป็นหินแล้วก็แบบเหมือนเราจะไปนั่งได้อ่ะ
ทางนี้ต่อ
น้องอันดาตื่นเต้นอาตะวันทางตันค่ะทางนี้
ไปก่อนนะ ไปดา
โหสวยอ่ะทางนี้ทางนี้ดูสิสวยมากเลยอ่ะ ดูเป็นน้ำตกเนาะเป็นน้ำตกแล้วก็แบบมีปลาไหลไหลอย่างเงี้ยคือธรรมชาติมากตามมา
มา ตอนนี้ไปจุ่มเท้ากันเลย
เฮ้ยไหนไหนแล้วอันนี้คือแยกแรกนะถ้าเราตรงไปก็เฮ้ยเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆของสาวๆมาก
แยก
เข้าไปในนี้มีอะไรไหมอ่ะถ้าเข้าไปในนี้คะ
อะไรอ่ะ
เป็นฟาร์ม โอ้เป็นการมาเรียนรู้
แม่
การปลูกผักก็มีกล้วย
แม่
อะไรอะลูกอันนี้อะไรอะผักอะไรเนี่ยอันนี้อะไรตำลึงเหรอ
เรา
มีตำลึง
ที่รองเท้าอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมอะครับมีที่นั่งเนี่ยมีบ่อ นี่เวลาการปลูกผักมีมะเขือมีอะไรอุ้ยมีมะม่วงด้วยดู มีมะม่วงมีผักสวนนะก่อนจะไปสปาเท้า
แต่แป๊บนึงครัว
มุมนี้คือคิดว่า สวยอะแล้วแบบ ข้างหลังเป็นน้ำตกนะแล้วคือดูแค่เรายืนคือปลามาเลยเดี๋ยวนั่งแป๊บนึงนั่งแป๊บนึง
อยากไปดู
ให้ดาดู ปลาอุ้ยดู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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมอุ้ยปลาเยอะมาก ดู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 เขาทำปากน้องตะวันเขาหิว ปลาเยอะมากสวยมาก
งำ งำงำ
ไปเราไปต่อกันดีกว่า
ไปเลย
ไปโลดไปดูตัวเนี่ย
มีปลากี่ตัวเนี่ย หนึ่งล้าน
ล้านตัวเลยหูสวยมากคือแบบเนี่ยคือแบบเนี่ยถ้ามาถ่ายมุมเนี้ย เนี่ยดูดูดูเนี่ย คือมองไปอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นปลาว่ายมาหาเราแบบเนี้ย
มาสปอร์ต
เป็นอะไรที่สวยมากดูสิปลาเยอะมากแล้วตัวใหญ่ด้วยนะทุกคนดูตะวันเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ใหญ่มากตัวไหนสวยคะ ระวังตกปุ้มลงไปนะมีตัวเล็กๆด้วยนะแล้วก็มีตัวใหญ่ๆแต่ตัวใหญ่คือใหญ่มากอันดาดูใหญ่เลยอันดาชอบ
สปาเท้า
เดี๋ยวพาน้องดูก่อน เฮ้ยอันดานี่ตัวอะไรอ่ะนี่คือปลา ดูปลาอุ้ยมีลูกตัวเล็กๆด้วย อ่ะแล้วตอนนี้นะเรามาถึงบริเวณที่จะสามารถจุ่มสปาเท้าได้ตะวันเริ่มก่อนเลยล้างเท้าก่อนมันจะมีที่ให้ล้างเท้านะคะอ่ะ ดูเปิดน้ำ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 ก่อนเปิดน้ำครับ ล้างเท้าก่อน โอเคพอล้างเท้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปกันค่ะ
ขอหน่อย
โอเคปะเตรียมตัว
ลุย
และตอนนี้นะเราสองคนก็ ล้างเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากำลังจะไปจุ่มดูนะมันจะมีที่ให้นั่งอุ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะแล้วรองเท้าเนี่ยเราสามารถเดินลุยไปได้นะเอาขาจุ่มลงไปแบบนี้เลย อุ้ยเย็น
อะไร
ปลามันมากิน ปลามันมาต่อจริงๆเราเท้าลงไปดิ มันกี่ นะตะวันลองมันเป็นตัวเล็กๆมันเป็นตัวเล็กๆ มันจีตะวันจุ่มลงไปเลยแล้วเดินได้ไม่ให้เราเดินแต่ว่ามันมีจะแค่จีเฉยๆเดี๋ยว
ไอตัวเล็ก
ตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้มันมาต่อเท้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวถ้าเราจุ่มลงไปอย่างนี้
ตะวันมานั่งตรงนี้ครับมานั่งกับพ่อนี่
มันมาเยอะไหม
เออจักรเหลีย
นี่นะคะเขาบอกว่าเขาจะเข้ามา
ตกกันเลย
เฮ้ยมันจะกระจีมากว้าย มันจะกระจีมากดู
ตะวัน
ตะวันตะวัน
มาเดินมาหาพ่อเดินมาหาพ่อ
ตะวันไม่ต้องกลัวจุ่มลงไปเลยครับ
ตะวันไม่สามารถผ่านภารกิจนี้
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในน้ำแล้ว มันรู้สึกต่อตุ๊บๆเลยนะกำลังจะเดินเข้ามานั่งนะทุกคนแล้วเขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งมานั่งด้วยกันแล้วอุ้ยเย็นสบายเรารู้สึกผ่อนคลายดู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 ขาป้าดูขาป้า อุ้ยดูนะเราก็ปล่อยให้เขาอุ้ยตะวันมันสนุกดีอ่ะ อุ้ย ถ้าไม่ไหวเราก็สามารถแบบเอาขาตอนนี้ ปลาเล็กปลาน้อยกำลังมาต่อแล้วดูดูสิอุ้ยสนุกอ่ะมันจะจีมากเลย
ตะวันครับไม่ตกใจครับเอาขาลงเอาขาลง
จี
เออขาลงเดี๋ยวมาเองครับ
ว้าว อุ้ยดูดิดูดิปลา
ไม่ต้องเอาขาขึ้นนะ นั่งให้มันสนุกดี
<laughs> นี่ไงตะวันดู
แม่ แม่ครับแม่ครับแม่ครับ
ฮะ
แม่ตอนเมื่อกี้เก็บมาสัมผัสแต่แม่
หืม
แม่ครับตอนเมื่อกี้มา
ถ่าย
สัมผัสแต่แล้วมันเหมือนแม่แล้วมันเหมือนบุญมาก
มันเหมือนวุ้นใช่ไหมไหนแม่เราจะเอาเท้าจุ่มให้วุ้นกันจ้า <laughs> น้องตะวันดูเขามา ตะวันดูสิเขามาลุมแม่ใหญ่เลยตะวันดูเขามาลุมแม่ใหญ่เลยดูทุกคนดูน้องปลาน้องปลาอุ้ย
แม่ ตักกลัวไอตัวเพื่อสีดำเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยแหละเขาจะมาช่วยกำจัดแบคทีเรียหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าอยู่ตามเท้าเราอ่ะน้องตะวันแล้วเขาก็จะมากินซากให้แบบว่าให้เราผ่อนคลายที่นี่ก็ให้บริการนะ15
แม่
นาที
แม่
จุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แม่ เมื่อกี้มันมาตอดอ่ะ
ดูนี่เยอะขนาดนี้เลยนะ ตะวันนับ1 3ทำ challenge ใครจะจุ่มได้นานกว่ากัน
1 2 3
โอเคไม่ใช่ใครจุ่มได้นานกว่ากันชนะ1 2 3เอาลง ตะวันแพ้แล้ว สนุกมากป้ามาลองด้วยกันแล้วป้ามาลองด้วยกันตะวันรู้สึกยังไงบ้าง
สนุก
คนนี้ไม่ได้รู้สึกอยู่คนเดียวน้องอันดาคือทำหน้าเฉยแล้วแบบ
ตอนนี้คือเหมือนเราแบบอยากกลัว
นั่งอยู่ในสวรรค์มีควันของอะไรเย็นๆนะแล้วก็แบบปลาก็กินไปแบบรู้สึกดีมากดีมากแบบถึงมากที่สุดแล้วคือ มันเย็นสบายนะทุกคนแล้วคือพอจุ่มไปก็มีปลาข้างๆอย่างเนี้ยตอนนี้ตะวันก็ยังไม่กล้า <laughs> ตะวันก็ยังไม่กล้าเหมือนเดิมตะวันดู ไอพ่อมาจุ่มด้วย
เห็นไหม
เฮ้ย
สนุกจะตายเหยียบขาพ่อ
<laughs> เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างตะวัน
เหยียบขาพ่อ